สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึง Kriemhild ภรรยาของซิกฟรีดผู้อุทิศชีวิตให้กับการแก้แค้นเพื่อสามีของเธอ Kriemhild เป็น Servant Class Berserker ที่ถูกเรียกโดยริสกะฟูจิมารุใน Fate Grand Order ประวัติ Kriemhild เป็นภรรยาของซิกฟรีดตำนานของพวกเขาถูกเล่าไว้ในบทกวีมหากาพย์เรื่อง The Nibelung ซึ่ง Kriemhild เป็นตัวละครเอกส่วนซิกฟรีดถือว่าเป็นตัวละครสำคัญที่มีบทรองมาจาก Kriemhild บทกวีนี้ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นโศกนาฏกรรมการแก้แค้นครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดจากความสิ้นหวังและความเกลียดชังของ Kriemhild เนื้อเรื่องจะดำเนินผ่านมุมมองของ Kriemhild การผจญภัยส่วนใหญ่ของซิกฟรีดจะไม่ได้ถูกบรรยายโดยตรงในบทกวี แต่จะมาจากคำบอกเล่าของตัวละครอื่นๆในเรื่อง บทที่สำคัญที่สุดของ Kriemhild คือหลังจากที่ซิกฟรีดถูกลอบสังหาร เธอได้สาบานว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อแก้แค้นให้กับเขา จนได้รับการกล่าวขานว่าเธอเป็นราชินีผู้สูงศักดิ์และงดงามที่รวมเอาความอาฆาตพยาบาทและความโหดเหี้ยมเย็นชาเข้าไว้ด้วยกัน ตำนานโดยละเอียด Kriemhild เป็นเจ้าหญิงแห่งเบอร์กันดี น้องสาวของกษัตริย์กุนเทอร์ที่มีชีวิตในช่วงศตวรรษที่ ห้า หรือ หก หลังจากที่เจ้าชายซิกฟรีดได้ทำการสังหารมังกรฟาฟเนียและได้รับดาสแลงกอย เขาก็ได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับความงามของเจ้าหญิงแห่งเบอร์กันดี Kriemhild และได้ออกเดินทางเพื่อมาขอเธอแต่งงาน ต่อมากุนเทอร์พี่ชายของ Kriemhild ได้ตกหลุมรักราชินีแห่งไอซ์แลนด์บุนฮิลจึงวางอุบายให้ซิกฟรีดไปสวมกอดบุนฮิลในนามของกุนเทอร์ ซึ่งทำให้กุนเทอร์ได้แต่งงานกับบุนฮิลหลังจากข่าวนี้ถูกเผยแพร่สู่สาธารณชนทำให้บุนฮิลรู้สึกอับอายอย่างมาก สิ่งที่ซิกฟรีดทำลงไปเป็นการหยามเกียรติราชินีแห่งไอซ์แลนด์และเป็นการสร้างบาดแผลฝังลึกในใจแก่บุนฮิลจากเหตุการณ์นั้นทำให้บุนฮิลขัดแย้งกับ Kriemhild ทั้งสองต่างย่ำยีเกียรติกันไปมา จนเกิดความขัดแย้งที่รุนแรงซิกฟรีดรู้ว่านี่เป็นความผิดของตน เขาจึงต้องการที่จะตายเพื่อจบปัญหาทุกอย่างที่เขาเป็นคนเริ่มซิกฟรีดจึงวางแผนกับฮาเกนเพื่อนสนิทของเขา ให้เป็นคนลงมือสังหารเขาเพื่อยุติความขัดแย้ง แต่สุดท้ายฮาเกนก็ไม่ได้ทำตามที่ตกลงไว้ แถมยังทรยศซิกฟรีดโดยการชักใยให้ทหารของเบอร์กันดีสังหารซิกฟรีดลง การตายของซิกฟรีดเป็นตัวจุดชนวนความแค้นของ Kriemhild ที่จะนำมาซึ่งโศกนาฏกรรมที่ยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมา Kriemhild ต้องการที่จะสังหารทั้งฮาเกนและกุนเทอร์พี่ชายของเธอ Kriemhild ได้เริ่มแผนการแก้แค้นด้วยการแต่งงานใหม่กับเอสเซลหรือที่รู้จักกันดีในชื่ออัตทิล่าเดอะฮันหรืออัลทิล่าอัลทิล่าเป็นผู้หญิงที่ต้องการทำลายล้างอย่างเดียวจริงๆ เธอจำชื่อของ Kriemhild ไม่ได้ด้วยซ้ำการแต่งงานครั้งนี้เป็นแค่การแต่งงานทางการเมืองจากคำแนะนำของลูกน้องของอัลทิล่าเท่านั้น มันไม่ใช่การแต่งงานด้วยความรักและ Kriemhild ก็แค่ใช้ประโยชน์จากความกระหายสงครามของอัตติล่าเดอะฮันเพื่อเป้าหมายในการแก้แค้นหนึ่งในความพยายามของ Kriemhild ในการสังหารกุนเทอร์และฮาเกนคือการจุดไฟเผาพวกเขาพร้อมกับทหารฝ่ายตรงข้าม แต่ความพยายามนี้ก็ล้มเหลว และพวกเขาก็ได้รับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น หลังจากเวลาผ่านไปกว่า ยี่สิบ ปี ในที่สุด Kriemhild ก็สังหารพี่ชายของเธอและฮาเกนได้สำเร็จด้วยดาบเบามุมด้วยเหตุนี้จึงมีบางคนกล่าวว่าซิกฟรีดได้แก้แค้นสำเร็จแล้ว ในตอนที่ Kriemhild กำลังจะสังหารฮาเกนฮาเกนได้บอกความจริงกับเธอว่า แม้ว่าตัวเขาจะทรยศซิกฟรีดแต่เดิมทีซิกฟรีดก็เป็นคนวางแผนที่จะจบชีวิตลงอยู่แล้ว เมื่อฟังจบ Kriemhild ตระหนักได้ว่าความเกลียดชังและการล้างแค้นตลอด ยี่สิบ ปีของเธอมันช่างดูไร้ค่านัก จากนั้น Kriemhild ก็ตัดศีรษะของฮาเกนลง ต่อมา Kriemhild ก็พ่ายแพ้ต่ออัศวินผู้หนึ่งที่โกรธแค้นกับการกระทำอันโหดร้ายของเธอ บุคลิกภาพ Kriemhild มีความรักที่มากมายให้กับซิกฟรีด การตายของซิกฟรีดทำให้จิตใจของ Kriemhild ถูกเผาไหม้ด้วยไฟแห่งการแก้แค้น Kriemhild บอกว่าเธอยอมขายวิญญาณให้กับปีศาจเพื่อการแก้แค้น เธอมีความเจ้าเล่ห์และความพยาบาทอย่างมาก Kriemhild ไม่เคยลืมความแค้นที่เธอได้รับ และใช้เวลากว่า ยี่สิบ ปีในการล้างแค้นให้กับสามีของเธอ โดยในระหว่างนั้นไม่มีเวลาไหนเลยที่เธอจะล้มเลิกความตั้งใจในการแก้แค้น เมื่อ Kriemhild ถูกอัญเชิญมาที่คาวเดีย เธอเพิกเฉยต่อซิกฟรีดและมองเขาด้วยสายตาอันเคียดแค้น สาเหตุมาจากความจริงที่เธอรับรู้จากฮาเกนแต่ถึงอย่างนั้นใจจริงแล้ว Kriemhild ก็อยากคุยและใกล้ชิดกับเขา โดยพื้นฐานแล้ว Kriemhild มองว่ามาสเตอร์เป็นเพียงแหล่งจ่ายพลังงานเวทมนต์เท่านั้น อย่างไรก็ตามหากพัฒนาความสัมพันธ์กับเธอไปถึงจุดหนึ่ง Kriemhild จะมองมาสเตอร์ว่าเป็นเพื่อนร่วมแผนการแก้แค้นของเธอ แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังคงทำตัวเย็นชาต่อมาสเตอร์อยู่ดี ความสามารถ Kriemhild ถือดาบปีศาจเบามุง ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นของซิกฟรีดดาบสามารถเปลี่ยนคุณสมบัติระหว่างการเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์หรือดาบปีศาจขึ้นอยู่กับว่าใครใช้มัน ความสามารถเฉพาะคลาส Mad Enchantment ระดับ อี เอ็กซ์ ความสามารถเฉพาะตัว Revenge Plan Rampaging ระดับ B บวกบวก Kriemhild ไม่เพียงโศกเศร้ากับการตายของซิกฟรีดอันเป็นที่รักของเธอเท่านั้น แต่ยังพบว่าตัวเองติดอยู่ในวังวนของการแก้แค้น เธออภิเษกสมรสกับกษัตริย์ และยุยงให้เกิดสงครามกับกุนเทอร์ พี่ชายของเธอเอง Reciprocate Structure ระดับ A การต่อสู้ทวีความรุนแรงขึ้นตามธรรมชาติ และจะเปลี่ยนไปตามระดับของความบ้าคลั่งในระดับ A ของ Kriemhild เกือบจะเป็นระดับสูงสุด หากมีใครเข้าไปพัวพันกับแผนการแก้แค้นของเธอ ก็ไม่น่ารอดพ้นจากการเสียเลือดเนื้อ Affection of Hohemini ระดับ อี เอ็กซ์ ความรักของหญิงสาวผู้สูงศักดิ์คือสิ่งที่อัศวินผู้ซื่อสัตย์ใฝ่หา ในนิเบลุงอาจกล่าวได้ว่าเป็นรากฐานของความบ้าคลั่งของ Kriemhild สมบัติวีรชนที่ครอบครอง Hot Glut Dasher Gotter Hear My Voice O Burning and Vengeful God ประเภทต่อต้านกองทัพระดับ D บวก มันมาจากเรื่องราวเกี่ยวกับความพยายามที่จะกำจัดกลุ่มนักรบรวมถึงพี่ชายของเธอเองและฮาเกนด้วยการเผาพวกเขา แต่ด้วยการรับมือของฮาเกนทำให้เหล่านักรบได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หากใช้ Noble Phantasm นี้กับแผนสกปรกประสิทธิภาพการทำลายล้างจะเพิ่มขึ้น ไม่มีสมาธิเหลืออยู่เลย แค่สังหารศัตรูที่อยู่ตรงหน้าก็เพียงพอแล้ว
この世すべてを呪う。この世すべてが疎ましいの。バルムンク、首をはねるわ。我が憎しみを焼き付けろ。
เบามุงคริมฮิล Excel Demonic Sword Feeling of the Holy Queen ประเภทต่อต้านบุคคลระดับ A บวก มันคือ Noble Phantasm ของ Kriemhild เมื่อถูกอัญเชิญเป็น Berserker ใน Fate Grand Order เบามุงสามารถเปลี่ยนคุณสมบัติระหว่างการเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์หรือดาบปีศาจขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นผู้ถือครองมัน การฟันอันชั่วร้ายที่ดึงองค์ประกอบของเบามุงออกมา เป็นใบมีดต้องสาปมันเป็นดาบต้องสาปที่สามารถทำลายแม้แต่ผู้ที่ถือมัน แต่มันมีประสิทธิภาพอย่างเหลือเชื่อในการสังหารเป้าหมาย Kriemhild ใช้เบามุงในการตัดหัวฮาเกนแต่เธอก็ถูกฆ่าไม่นานหลังจากนั้น โดยชายคนหนึ่งที่โกรธเคืองกับการกระทำของเธอ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังมานะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ